โอเคครับผมก็สวัสดีเข้าสู่ช่องเซริคโตนะครับวันนี้เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์กราฟตัวของ Bitcoin อย่างเดียวนะครับแล้วก็หายไปนานก็2-3 วันเพราะว่า ติดภารกิจช่วงปีใหม่และบวกกับติดงานประจำด้วยนะครับเนาะก็เดี๋ยวเราจะมาดูตัวของกราฟ Bitcoin กันเลยกันแล้วว่าตอนนี้ตัวของ Bitcoin เป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะวิเคราะห์แค่ตัว Bitcoin แล้วก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะมองในสิ่งที่แบบเหมือนมองเห็นซะมากกว่าแล้วก็จะมีทั้งมุมมองในตัวของสายขึ้นแล้วก็ตัวของขาลงเลยนะครับสำหรับตัวของ Bitcoin เนาะโอเคมางั้นไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูตัวกราฟกันเลยดีกว่าแล้วกันนะก็คลิปนี้ผมถ้าว่าใครที่ อยากสนับสนุนผมนะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วก็ถ้าใครที่อยากเลี้ยงกาแฟก็สามารถสมัครได้20 บาทนะครับแล้วก็ก็จะมี80 บาทที่สามารถเข้าร่วมกลุ่มตัวของชาลีคริปโตนะครับซึ่งลิงก์ก็จะอยู่ใน Discord หมวดชุมชนนะเข้ามาเสร็จแล้วก็แคปตัวของสมาชิกที่สมัครมารายงานแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ยศนะครับแล้วก็จะดึงเข้ากลุ่มเนาะก็อันนี้ก็จะเป็นตัวของสิทธิพิเศษของตัวสมาชิกนะครับส่วนไอ้ไลฟ์สดนะครับที่บอกไว้ก็คือตอนนี้ก็คือสมาชิกเนี่ยยังไม่เยอะนะครับแต่หลักๆคือถ้าหากว่าท่านใดนะที่เป็นสมาชิกแล้วมียศอยู่ใน YouTube นะครับที่เป็นยศรูปดาวอะไรเงี้ยครับแล้วอยากจะให้วิเคราะห์ตัวไหนนะก็คือสามารถเม้นได้ใต้คลิปก่อนเลยนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าอยากที่จะแบบเข้ามาร่วมพูดคุยไงก็สามารถที่จะถ้าไม่อยากเม้นใต้คลิปนะก็สามารถที่จะมาบอกมาขอในตรง Discord ได้เหมือนกันแล้วเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ส่งให้เป็นรายตัวเลยนะครับเนาะก็สามารถที่เข้ามาขอได้เนาะโอเคมางั้นเดี๋ยวเราไปดูตัวกราฟไปเลยกว่าแล้วกันนะครับ อ่ะตัวกราฟตัวของ Bitcoin นะครับตอนนี้ก็เรียกได้ว่าขาขึ้นเนี่ยก็คือในภาพใหญ่ของผมเนาะในภาพใหญ่เดี๋ยวผมขอเปิดกราฟ BTC อีกกราฟหนึ่งก่อนดีกว่าแล้วกันเดี๋ยวเราทบทวนอีกรอบหนึ่งนะครับทบทวนอีกรอบหนึ่งเนาะก็คือตัวของ Bitcoin ในภาพใหญ่นะครับตอนนี้ที่ผมมองเนาะ ผมมองว่าตรงนี้มันเป็น A B แล้วก็ C แล้วก็ X แล้วก็ A B C ใช่ไหมนะครับในภาพใหญ่ที่เรามองคือตรงเนี้ยมันขึ้นเป็นตัวของ Channel ที่เป็นตัวของ Double Zigzag อยู่ที่มองไว้นะครับเราไม่รู้ว่าเป็น Double Zigzag หรือจะเป็นตัวของ A B C แล้วลงมา D แล้วขึ้น E อีกรอบหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่แน่ใจแต่หลักๆคือไม่ว่าจะเป็น A B C D E หรือจะเป็นตัวของแค่ A B C เนี่ยสุดท้ายอะตัวของคลื่นเนี่ยมันก็มีโอกาสที่ปรับลงก่อนอยู่ดีอาจจะลงมาแถวช่วง 70,000 ต้นๆนะครับประมาณนี้ในกรณีที่ ตัวของกราฟเนี่ยมันจบตัวของชุดนี้นะครับ มันอาจจะยังขึ้นต่ออีกก็ได้นะครับไป101,000 102,000แต่ตรงนั้นมันก็เป็นแค่ DE ของตัวขา C ในภาพใหญ่นะครับที่ตรงนี้เป็น B ตรงนี้เป็น A อะไรแบบนี้ครับใน A B C เนี่ยมันก็เป็นของภาพใหญ่นะครับซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าจบหรือเปล่าแต่หลักคือวันเนี้ยเดี๋ยวเราจะไปซูมในตัวของตัวขา C กันดีกว่าแล้วกันว่าตอนนี้ขา C มันจบแล้วหรือยังหรือว่ามันอยู่ในช่วงที่เป็นแบบไหนนะครับเนาะในภาพใหญ่ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับซึ่งรหัสนะครับถ้ารหัสเนี่ยตรงนี้มันเป็น3ใช่ไหมตรงนี้เป็น3นะครับเดี๋ยวผมปรับให้เป็นสีขาวแล้วกันจะได้เห็นชัดเนาะนี่เป็น3แล้วก็เป็น3ใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วตรงเนี้ยนะครับ ที่ขึ้นเนี่ยเราไม่แน่ใจว่ามันคือ 3 หรือ 5 นะครับ แต่ว่ามันจะเป็น 3 ก็ได้หรือเป็น 5 ก็ได้นะครับ ถ้าหากว่าพูดในตัวของเชิงรหัสของตัว Elliott Wave นะครับ ดังนั้นตรงเนี้ยถ้ามันกรณีที่มันเป็น 3 เนี่ยแปลว่าตรงเนี้ยที่ขึ้นเนี่ยมันเป็นได้แค่ ABC นะครับเนี่ยขึ้นไปเป็นแค่ ABC นะครับเป็นแค่แบบนี้เนาะอันนี้คือกรณีที่เป็น 3 นะครับ แต่ถ้ามันเป็น 5 นะครับ ถ้ามันเป็น 5 เนี่ยก็แปลว่าตรงเนี้ยมันขึ้นเป็น 1 2 แล้วก็ 3 แล้วก็เตรียมทำ4 5 นะครับ อาจจะ 4 ย่อตื้นหรือ 4 ย่อลึก อันนี้เราก็ไม่รู้นะครับ แต่หลักคือตรงเนี้ยมันบอกได้ว่าไม่เข้า wave 4 ก็กำลังที่จะแบบเข้าสู่ wave ใหม่แล้ว ก็คือตอนเนี้ยเดี๋ยวผมตีเป็นสีเหลืองแล้วกันนะครับ กับตีเป็นตัวสีขาวเนาะ1 2 3 4 5 ผมว่าตีเป็นเส้นทุกท่านน่าจะเห็นภาพมากกว่านะเพราะว่าปกติผมอาจจะไม่ใช้เส้น ผมจะใช้แบบเป็น feel แบบเนี้ยที่เป็นแค่ตัวหนังสือนะครับ แต่ถ้าเป็นเส้นเนี่ยทุกคนจะเห็นภาพมากกว่านะครับ ประมาณนี้ตอนนี้เราไม่รู้ว่ามันเป็นตัวของ A B ใช่ไหม C หรือว่าจะเป็นตัวของ 1 2 3 4 5 ใช่ไหมเราไม่รู้ใช่ไหมดังนั้นตรงเนี้ยก็คือแปลว่าในภาพใหญ่ตรงเนี้ยคือถ้าหากว่าคุณมองลงนะ ถ้าคุณมองลงคุณมองแบบว่ามันเป็น ABC จบแล้วแหละแปลว่าตรงเนี้ยตัวของราคามันจะขึ้นไม่เกิน high ตัวของช่วง all time high แล้วนะครับ all time high ก็คือช่วงแถวราคาที่บริเวณตรงนี้ครับ บริเวณที่108,000 ดอลลาร์นะครับ ก็คือไม่ขึ้นเกินแล้วนะครับ108,000 ดอลลาร์คือไม่ขึ้นเกินแล้วนะครับ ประมาณนี้แต่จริงๆ คือมันไม่ต้อง limit ถึง180,000หรอกประมาณช่วง140,000ตรงเนี้ยมันก็ดูได้ละเพราะว่าคือหลักๆ คือตอนเนี้ย ถามว่าถ้ากรณีที่อยู่ๆมันเป็น ABC ABC สีเหลืองใช่ไหมที่ตรงเนี้ยมันเป็นคลื่น C ของ Triangle ในภาพใหญ่และเตรียมลงคลื่น D นะครับอะไรแบบเนี้ยอ่ะที่เตรียมลงคลื่น D อะไรเงี้ยก็คือแปลว่าตรงเนี้ยก็คือเขาเนี่ยก็แปลว่าเขาอาจจะจบที่ราคาตรงนี้แล้วก็คือช่วง108,000 ดอลลาร์แล้วมันจะไม่มี high เกินนี้ไปแล้วนอกจากที่มันลงคลื่น D ก่อนแล้วขึ้น E มี all time high อะไรแบบเนี้ยเออมันก็เกิดขึ้นได้นะครับเราก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดแบบไหน แต่หลักคือตัวของกราฟตรงเนี้ยก็คือถ้าคุณมองว่าเฮ้ยตัวราคามันต้องการจะลงนะครับไม่ควรเกิน 108,000 ดอลลาร์แล้วนะครับแล้วมันก็เข้าทฤษฎีตัวของ gap ตัวของตัวนี้ด้วยที่เป็นทฤษฎี Dow Theory นะครับทฤษฎี Dow Theory คือเป็นตัวของทฤษฎีหนึ่งที่เป็นต้นกำเนิดของตัว Elliott Wave นะครับก็คือตรงเนี้ยราคามันขึ้นไปเห็นไหมเนี่ยขึ้นไปยก high ยก low ใช่ไหมแต่ตรงเนี้ยมันเริ่มทำ low แล้วนะครับแล้วถ้าเขาไม่ทำ high เนี่ยแล้วเขาลงทำ low เนี่ยอ่ะมันก็ถูกต้องตามทฤษฎีใช่ไหมแล้วบวกกับตรงเนี้ยมันเป็นลักษณะที่เป็น pattern head and shoulder ด้วยเห็นใช่ไหมครับนี่เห็นใช่ไหมมันเป็น feel head and shoulder นะครับถึงแม้ว่าในสาย QM เนี่ยเขาไม่รู้ผมไม่รู้เรียก QM หรือเปล่า ก็คือมันยังไม่มีตัวของ low ที่ต่ำกว่าช่วง ช่วงไหล่ซ้ายใช่ไหมอ่ะแต่ว่าคือตรงเนี้ยหน้าตามันดูได้แล้วนะครับเนาะถ้าในทฤษฎี pattern อย่างเดียวอ่ะที่ไม่นับ QM อ่ะก็คือหน้าตามันดูได้แล้วนะครับดังนั้นก็ตรงเนี้ยก็คือก็มีโอกาสที่จะกลับตัวได้เหมือนกัน ถ้ากรณีที่คุณมองว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมันจบแล้วก็คือช่วง180,000ก็คือไม่เกินแล้วนะครับ อันนี้อาจจะเป็นในส่วนของตัวขาลงนะครับ ประมาณนี้เนาะซึ่ง ถ้าไปดูในภาพย่อยนะครับเดี๋ยวผมซูมไปดูในภาพย่อยเนาะเอาไปสัก1ชั่วโมงแล้วกันครับในภาพย่อยเนี่ยคือตรงเนี้ยในภาพย่อยนะครับเดี๋ยวผมเปิดอีกกราฟแล้วกันนะครับในภาพย่อยอ่ะก็คือบริเวณตรงนี้ครับก็คือไอ้ที่ลงมาเนี่ยครับคือเอาตรงตรงเนี้ยมันก็มีการเถียงกันหลายคนนะ <laughs> เพราะว่ามันมีเถียงอยู่แล้วล่ะ บางคนเขามองว่าเฮ้ยมันเป็น A B C แล้ว X แล้ว A B C หรือเปล่าอะไรเงี้ยแบบเป็นตัวของsmall wave ใช่ไหมแต่ถ้ามันเป็น small wave เนี่ยก็คือมันเป็นได้แค่ตัวของรหัส3นะ เออ มันจะเป็นตัวของรหัส5ได้ไหมมันก็เป็นได้ แต่ว่ามันเป็นได้แค่ตัวของ 5 ที่เป็นตัวของใน wave 1ที่เป็นตัวของ diagonal ที่เป็นสามเหลี่ยมนะครับที่เป็นสามเหลี่ยมอะไรแบบเนี้ยเนี่ยสามเหลี่ยมนะมันเป็นได้แค่ตัวของ diagonal เท่านั้นนะครับ ดังนั้นเลยตรงเนี้ยก็คือถ้าหากว่ามันจะเป็นตัวของรหัสที่ไม่ใช่ตัวของ small wave แล้วอยู่ๆมันจะเป็นรหัส5เนี่ยเพราะว่าตรงเนี้ยเขาต้องเป็นตัวของ motif ที่เป็น x dot identify นะครับ เป็นแบบไม่ระบุประเภท ดังนั้นอ่ะเราไปดูสวิงก็มีเท่าไหร่ ตรงนี้มี 1 2 3 4 5 6 7 มีแค่ 7 สวิงนะครับ ตรงเนี้ยผมว่ามันดูเป็นไปไม่ได้นะครับ มันดูเป็นไปไม่ได้ ก็เลยให้ค่าว่าตรงเนี้ยนะครับ เป็นตัวของ ABC เนี่ยผมว่าถูกละนะครับ ABC ABC เนี่ยถูกละนะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยเราจะไปต่อชุดรหัสยังไงให้มันเข้าใจใช่ไหม ประมาณนี้ ผมมามองว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมันอาจจะเป็นแบบนี้หรือเปล่าที่มันลงมาเป็น A B C นะครับ ตรงเนี้ยเป็น wave 1ตรงเนี้ยขึ้นเป็นตระกูล sharp ก็คือตระกูลที่มันเด้งแรงนะครับ พวก zigzag double zigzag triple zigzag อะไรแบบนี้ที่มีการแบบย่อลึกหรือว่ามีการเด้งสูงอะไรเงี้ยที่มันมีความชันค่อนข้างเยอะที่เป็น corrective อะตรงนั้นแล้วผมจะเรียกตระกูล sharp นะครับอันเนี้ยก็คือการเรียกแบบในตัวของสาย Elliott Wave ที่เป็นสายของ เล่มหนังสือของสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะครับเนาะก็คือเขาเรียกตระกูล sharp นะครับประมาณนี้นะเผื่อคนสงสัยมันจะมี sharp กับ sideway ครับ sharp ก็คือพวก zigzag double zigzag triple zigzag อะไรแบบนี้ ส่วน sideway ก็คือพวก triangle พวก flat พวก combination ที่มันไม่มีการเด้งสูงมันมีการอยู่ที่เดิมอันนั้นเขาจะเรียก sideway นะครับก็คือ corrective เขาจะแบ่งเป็น 2 สายสำหรับตัวของ Elliott Wave สายตัวของหนังสือเล่มสีฟ้านะครับเนาะแต่หลักๆ คือให้คิดว่ามันคือ corrective เหมือนกันแต่แค่เขาเอาไว้แยกว่าอันเนี้ยมันเด้งแรง หรืออันนี้มันเด้งไม่แรงนะครับเนาะก็เผื่อหลายคนสงสัยว่า sharp กับ sideway คืออะไรนะครับนะไอเนี้ยก็คือมองเป็น wave 1ครับตรงนี้เด้ง wave 2ตรงเนี้ยลง wave 3ดูเข้า gap มากกว่าใช่ไหม A B C เห็นไหมแล้วก็ wave 2เป็นตระกูล sharp แล้ว 3 เป็น A B C เห็นใช่ไหมแล้ว 4 เป็น sharp ก็คือเด้งแรงนะครับแล้ว 5 ลงนะครับซึ่งตรงเนี้ยนะครับ หลักๆ คือในตัวของที่ผมมองลักษณะเป็นแบบเนี้ย ตรงเนี้ยคือ4มัน overlap ใช่ไหมคนบอกเฮ้ย4มัน overlap มันเป็น impulse ได้เหรออะไรเงี้ยจริงๆ คือตรงนี้มันไม่ใช่ impulse นะครับ ตรงนี้มันไม่ใช่ impulse ตรงนี้มันเป็นตัวของลักษณะที่เป็นตัวของ diag นะครับ อ้าวทุกคนงงอีก ผมตอนแรกผมก็ไม่ได้สังเกต ก็คือหลายคนก็งงว่าเฮ้ยมันเป็น diag ได้ไง ปกติ diag มันต้องแบบนี้ดิ มันต้องแบบลงมา wave 1ยาวๆ แล้วเด้ง wave 2แล้วลง 3 แล้ว 4 แล้ว 5 สามเหลี่ยมแบบนี้สิ เออ มันต้องจะเป็น diag ใช่ไหมนะครับ หรือแบบ 1 2 3 4 แล้ว 5 ใช่ไหมอะไรแบบนี้ใช่ไหมเออ มันต้องแบบไม่ป้านออกก็หุบเข้าอะไรแบบเนี้ย เออ ก็คือคนก็จะสงสัยแล้วว่าเฮ้ยมันคืออะไรวะอะไรเงี้ยแต่หลักๆตรงเนี้ยผมมองว่าคืออันเนี้ยน่าจะเป็นแนวประเภทที่มันเป็นแบบการสลับของตัว 2 4 นะครับ แต่หลักคือผมอาจจะ fix แค่กฎว่าเฮ้ยเนี่ย3มันไม่สั้นสุดนะครับ 4 เป็นพวกตระกูลที่เด้งแรงส่งผลเนี่ยมัน overlap 4 กับ 1 นะครับ อะไรแบบเนี้ย แล้วผมมองว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมันได้แล้วนะครับ มันได้แล้ว แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยผมก็เลยให้ค่าว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมันก็อาจจะเป็นแบบนี้ได้นะ ผมลองเอาฟิโบนัชชีนะครับมาวัดดูเนาะอ่ะเอามาวัดดูนะครับ ก็คือเอา wave 3เนี่ยก็คือมาวัดดูเนาะผมเอาแค่ตัว wave 3เปล่าๆเนี่ยมาวัดนะครับของตัว wave 1น่ะมันอยู่ที่ 78 ใช่ไหมอ่ะก็คือความยาวของ wave 1เท่ากับ 78 ของตัว wave 3นะครับเอาตัวของ wave 3ไปวัดตัวของ wave 5เนี่ยดูซิว่าเฮ้ยเท่าไหร่ก็คือไอตัวของ wave 5เนี่ยมันอยู่ประมาณ 60.8 ของตัว wave 3ผมเลยมองว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมันก็เป็นสัดส่วนที่มันเหมาะสมดีนะครับก็เลยมองว่าเฮ้ยตรงเนี้ยก็คือให้ค่าว่าเฮ้ยเนี่ยตรงเนี้ยมันมีโอกาสที่จะเป็นตัวของ เขาเรียกว่าตระกูล diagonal ได้นะครับไม่ผิดเนาะแล้วบวกกับตรงเนี้ยตระกูล 4 ที่เป็นตระกูลที่มันใหญ่กว่า 2 ทั้งตัวของไซส์ขนาดและตัวของราคาเนี่ยก็คือเวลาก็มากกว่า 2 ด้วยนะครับเนาะก็เลยมองให้ค่าว่าเฮ้ยตรงเนี้ยไอ้2กับ 4 ตรงเนี้ยมันอาจจะสลับกันนะครับมันอาจจะสลับกันเนาะนี่สลับกันนะครับตัวของอะไรสลับกันแต่หลักๆ คือให้ค่าว่าเฮ้ยมันเป็นได้นะครับมันเป็นได้ ผมเลยให้ค่าว่าตัวของราคาเนี่ยมันเป็นไปได้นะครับ ประมาณนี้เนาะของตัว Bitcoin ในกรณีที่มันจะเป็น wave 1นะครับแต่ถ้าหากว่าตรงเนี้ยมันไม่ใช่ wave 1นะมันไม่ใช่ wave 1ก็แปลว่าตรงเนี้ยก็คือลงมามันก็เป็นแค่ A นะครับก็อาจจะเป็นแค่ A ตัวหนึ่งเนาะและตรงเนี้ยกำลังทำดีกรีของ B อยู่ก็ได้ แต่ถ้า B อ่ะมันจะขึ้นไปสูงนะครับประมาณนี้เนาะอันนี้คือกรณีที่เป็นตัวของลงมานะครับเป็น wave 1หรือ A นะครับตรงเนี้ยปรับตัวของ corrective นะครับที่มองตรงเนี้ยขึ้นตัวของ wave A ตรงนี้ลง B นะครับตรงนี้ขึ้น C นะที่มองว่า C อาจจะจบแล้วหรือยังไม่จบก็ได้นะครับประมาณนี้ก็คือเป็นตัวของแฟดใหญ่นะครับลักษณะถ้าเป็นแฟดอ่ะก็คือ B อ่ะมันจะแบบ sideway ค่อนข้างเยอะเห็นใช่ไหมเนี่ยอาการคือนิสัยของ B เลยนะครับให้คิดเลยคืออะไรที่มันมีการแบบเดี๋ยวย่อเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวย่อเลยขึ้นแล้วย่อไม่เยอะแล้วแบบมันมีการลีลา มันมีการแบบตุกติก อะไรที่มันค่อนข้างเยอะอะให้คิดเลยว่าตรงเนี้ยเป็นดีกรีของ B นะครับประมาณนี้เนาะก็คือตรงเนี้ยให้ค่าว่าตรงนี้เป็น A ตรงนี้เป็น B ตรงนี้เป็น C นะครับซึ่ง C อาจจะจบแล้วก็ได้ยังไม่จบก็ได้นะครับประมาณนี้แล้วก็เสร็จแล้วก็ตรงเนี้ยเตรียมที่จะลงตัวของ wave 3ไม่ก็ C เลยนะครับประมาณนี้เนาะ แต่หลักๆก็คือมองว่าตรงนี้นะครับไอแผนเนี่ยผมมองว่าที่มันลงเนี่ยตรงเนี้ยเราไม่รู้ว่ามันเป็น wave 4นะครับหรือลงมาเป็นตัวของดีกรีใหญ่ที่เป็นตัวของ Triangle ก็คือเป็น wave ของขา D ของตัว Triangle นะผมก็ไม่ชัดเจนว่าคืออะไร แต่ถ้ามันเป็นตัวของขา D Triangle เนี่ยก็คือขา C อ่ะมันจะใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานนะครับแล้วมันจะมีการยึกยือยึกยือค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเราไม่รู้ว่ามันเป็นแบบไหน แต่หลักคือตรงเนี้ยไม่ว่าจะ 4 หรือ D แหละอาการการลงเนี่ยมันคล้ายคลึงกันนะครับประมาณนี้เนาะก็หลักๆก็คือทิศทางก็จะประมาณนี้ในตัวของสายขาลงนะครับสายขาลงต่อมานะเป็นตัวของสายขาขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูสายขาขึ้นก่อนเลยดีกว่าแล้วกันอ่ะต่อมาเป็นตัวของสายขาขึ้นนะครับขาขึ้นเนี่ยจริงๆคือตรงเนี้ยมันบอกได้ 2 เหตุผลนะครับนะก็คืออันแรกคือกราฟขึ้นเป็น wave 1ลง 2 ขึ้น 3 ตรงนี้ปรับขึ้น 4 และเตรียมขึ้น5นะครับเอาที่แบบง่ายๆเลยคือถ้าคิดสายขาขึ้นที่เป็นหน้าแรกที่เป็น impulse เนี่ยคือราคาเขาจะไม่หลุดช่วงแถว 91,000 แล้วนะครับตรงนี้ก็คือจะไม่ลงไปหลุดแล้วนะครับถ้าหลุด 91,000 ก็คือแปลว่าตรงนี้ลงเลยนะครับเป็นการ confirm ลงเนาะอันนี้คือสายขาขึ้นแรกซึ่งตรงเนี้ย wave 5น่ะมันจะขึ้นไปประมาณช่วง120,000นะครับ120,000ดอลลาร์ประมาณนี้นะครับนี่ประมาณ 120,000ดอลลาร์นะครับประมาณนี้เนาะอันนี้คือจะเป็นหน้าแรกแบบง่ายๆเลยก็คือเป็น wave impulse 1 2 3 4 5นะครับดีกรีใส่ C กี4ใหญ่แบบนี้ก็คือชัดเจนนะครับตรงนี้ขึ้น wave 5ได้แล้วนะครับอันนี้คือจะเป็นหน้าแรกนะครับต่อมาหน้า2นะครับหน้า 2 ก็จะเป็นตรงเนี้ยที่3มาจบยอดตรงนี้นะครับแล้วเสร็จแล้วตรงเนี้ยปรับ4อยู่นะครับปรับ4อยู่ก็คือ มีการลงอีกสักนิดหน่อยอะไรเงี้ยอาจจะลงสักนิดหน่อยนะครับก็คือมีการลงหลุด low นิดหน่อยนะครับไปแถวช่วงประมาณ 85,000แต่ผมมองว่าถ้ามันลงมาหลุดขนาดเนี้ยมันเป็นการ confirm ที่แบบเรียกได้ว่ามันไม่เริ่มมีการทำ low แล้วนะครับประมาณนี้แต่หลักสุดหน้าเนี้ยมันเกิดขึ้นได้ค่อนข้างยากนะครับก็คือลงมาทำ wave 4เนาะลงมาทำ wave 4แล้วเสร็จแล้วก็ปรับขึ้นตัวของ wave 5นะครับแต่หลักคือหน้าเนี้ยผมไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไหร่นะเพราะด้วยความที่เหมือนกับตัวของคือในตัวของ Elliott Wave อะมันดูได้แหละอะแต่ว่าพอดูในตัวของอารมณ์ตลาดแล้วบวกกับดูในส่วนของตัวเชิงราคาที่มันลดลงเนี่ยคือหลายคนมันอาจจะให้ค่าว่าเฮ้ยตัวของเนี่ยอาจจะลงแล้วก็ได้และ Elliott Wave อะตัวของราคาน่ะมันจะเคลื่อนที่ไปตามแรงซื้อแรงขายของผู้คนและตัวของอารมณ์ตลาดนะครับดังนั้นตรงเนี้ยคือถ้าอารมณ์ตลาดหรือผู้คนเนี่ยมันเห็นว่าเฮ้ยเนี่ยราคาเริ่มหลุด low เริ่มไม่ทำ high อะไรเงี้ยแปลว่าคนอาจจะขายอาจจะไม่มองขึ้นแล้วนะครับก็มีโอกาสที่ตรงนี้อาจจะเป็นแค่ wave 4หลอก หรือไม่ก็ตรงนี้อาจจะเป็น wave 4ที่ไม่ใช่ wave 4หลอกก็ได้ก็คือแบบไม่ใช่แบบเนี้ยก็คือมีการแบบปรับตัวทิ้งลงมาเลยอะไรแบบนี้ก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับแต่หลักคือถ้ามันเป็นกรณีที่น่าขึ้นนะครับให้คิดเลยว่าตรงเนี้ยคือเขาอะปรับ 4 จบช่วงแถวราคา91,000แล้วนะครับไม่ควรที่จะ ลงมาต่ำกว่านี้นะครับประมาณนี้และการสับตัวของสายขาขึ้นก็ตัวของ Bitcoin สั้นๆนะครับวันนี้เนาะ <laughs> ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับผมหวังว่าทุกท่านจะชอบนะครับสวัสดีครับ